สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านมิตรรัก Profender วันนี้ต้องบอกเลยเรามาอยู่ที่กลางเมืองโคราชนะครับริมถนนมิตรภาพเลยกับ dealer ที่รักของเราวันนี้กับนี่เลย Cockpit I am Thai Center จะมีอะไรให้ดูให้เล่นกันบ้างไปดูกัน สวัสดีครับพี่คร
สวัสดีคัรับ
บผมแม่วันนี้อุตส่าห์มาถึงกลางเมืองโคราชแนะนำตัวนิดนึงครับเฮีย
ครับสวัสดีครับผมออโต้นะครับ Cockpit I AM สาขาโคราชครับผม
ต้องสอบถามเฮียนิดนึงประวัติ ความเป็นมาก่อนจะมาเป็นที่เนี่ยทำอะไรมาก่อน
เป็นศูนย์บริการ Cockpit มา 23 ปีแล้วครับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อครับผมแต่จะอยู่อีกที่หนึ่งอยู่แถวสามแยกปากส่วนสาขาเนี่ยครับเป็นสาขาที่ 2 เปิดมาแล้ว 9 ปีครับผม
ที่นี่ทำอะไรบ้างครับกับ Profender นอกจากมีโหลดมียกไหมหรือเป็นสไตล์ไหนที่ทำบ่อยๆของที่นี่ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็น standard นะครับแต่ว่าถ้าโหลดถ้ายกอะไรเงี้ยเราก็ทำได้หมดครับผม
รับทุกหน้างานทุกหน้าเสือ
ใช่ใช่ไม่ว่าจะเบรกโช้คอัพช่วงล่างน้ำมันเครื่องมีตรวจสภาพด้วยนะครับตลอก็สามารถตรวจสภาพที่นี่ได้เหมือนกันครับผม
และที่นี่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับสำหรับ ล้อยางหรือแม้กระทั่งโช้ค
ส่วนใหญ่นะครับล้อกับยางเนี่ยครับเราก็จะจัดโปรกันเกือบตลอดปีผ่อน 0% 10 เดือนโช้คก็เหมือนกันนะครับราคาเราขายตามหน้าป้ายแล้วก็ฟรีค่าติดตั้งครับผมผ่อน 0% 10 เดือนได้เหมือนกันครับ
โอ้โหช่องทางการติดต่อครับเฮีย
ช่องทางการติดต่อนะครับ search ในเพจ Facebook ได้เลยครับผม Cockpit I am Thai Center โคราชครับหรือจะ search ใน Google Map นะครับ Cockpit I am สาขานครราชสีมาครับผม หรือสามารถติดต่อผมโดยตรงได้ที่เบอร์ 0918317360 0918317360 ครับผม
ต้องบอกว่ายินดีบริการทุกคนทุกท่านนะฮะ 0% 10 เดือน
10 เดือนครับผม
นะ อุ่นใจตรงนี้แหละการติดตั้งใช้งบประมาณเท่าไหร่สอบถามมาก่อนที่จะเข้ามาหรือเข้ามาถามที่หน้าร้านก็ได้เฮียยินดีบริการอยู่แล้วฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
Cockpit I am Thai Center กลางเมืองโคราชครับแล้วเจอกันครับผม
ครับขอบคุณครับ